รับพร เราก็อธิษฐาน ยกผลแห่งบุญแห่งความดีนี้ ให้กับจิต ต่างๆทุกดวงโดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง อดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดี ชาตินี้เรามาเกิดเป็นมนุษย์ พอที่จะมีไทยทานพอที่จะมีทรัพย์ ของดื่มของเคี้ยว ให้แก่คนนู้นคนนี้ได้ ขอยกผลแห่งความดี ให้เธอทั้งปวงนะ คิดอย่างนั้น ในขณะหลวงพ่อจะกล่าวเป็นภาษาบาลี เพื่อคงความเป็นพุทธกาลไว้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที่กายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลัง
วันทามิ ภันเต สัพพัง อะปะราธัง ขะมะถะเม ภันเต มะยากะตัง ปุญญัง สามินา อะนุโมทิตัพพัง สามินากะตัง ปุญญัง มัยหัง ทาตัพพัง สาธุ สาธุ อะนุโมทามิ